วันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ ออกมารับผ้าที่ประโคนชัยนะครับ ก็ ถ้ามีแบบนี้ผมก็ออกมารับนะครับ ไม่ไกลมากเนาะก็เป็นพวกผ้าไหมนะครับ ที่รับนะครับ แล้ว ก็จะมีเหรียญธนบัตรมีเครื่องเงินนะครับ ที่รับอยู่ใครมีแบบไหนอยากขาย ก็ลองส่งภาพเข้ามานะครับ ผมตีราคาความเป็นจริงนะครับ ไม่ใช่ราคามิจฉาชีพ ราคามิจฉาชีพนั้นก็คือให้ทำใบรับประกันเนาะแต่ว่าของผมคือตีราคาปุ๊บ ถ้าหากว่าขายผมก็ออกไปรับแบบนี้ครับ ถ้าราคาหลักหมื่นหลักแสนวิ่งไปรับ ถ้าหากว่า ราคา อยู่ที่ประมาณสัก สามสี่ห้าพันอะไรแบบนี้ ผมก็อาจจะให้ทีมงานรับให้นะครับ เพราะว่าเรามีทีมงานอยู่แต่ละจังหวัดจังหวัดอยู่ ก็คืออาจจะเสียค่าน้ำร้อนน้ำชาให้ทีมงานบ้างแค่นั้นเอง นะครับ ก็มีแบบไหนลองส่งรูปเข้ามาสอบถามกันดูก่อนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเหรียญธนบัตร นะครับ แล้วก็พวกเครื่องเงิน นะครับ มีแบบไหนลองส่งมาดูก่อนได้ เบอร์โทรติดต่อครับ ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า สาม แปด สาม ศูนย์ สาม สอง นะครับ สามารถแอดไลน์ได้นะครับ ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า สาม แปด สาม ศูนย์ สาม สอง ถ้าอยู่ใกล้ๆผมวิ่งไปรับครับ อย่างผ้าไหมผมต้องดูผืนของแท้นะครับ ถึงจะไปรับได้นะครับ ถ้าเป็นผ้าไหม เนาะ เพราะว่ามันต้องเช็ค เนื้อผ้าเช็คตำหนิผ้านะครับ ผมก็เลยต้องมารับเองครับ อย่างใกล้ๆแบบนี้ก็จะมารับ ถึงที่เลยนะครับ ที่ประโคนชัยวันนี้นะครับ ก็เห็นบอกว่ามีประมาณ เจ็ดแปดผืนนะครับ ก็เลยต้องมารับนะครับ เพราะว่าพอได้ค่าน้ำมันอยู่ครับ ตรงนี้ประมาณสี่สิบห้าสิบโล นะครับ ก็มีแบบไหนลองส่งเข้ามาดูก่อนได้นะครับ ส่งเข้ามาใน ไลน์หรือแชทนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ การซื้อขายครับ ไม่มีการโอนเงินก่อนนะครับ ก็คือ ถ้าหากให้ทำใบรับประกันนั้นคือมิจฉาชีพแน่นอนนะครับ จำไว้ครับผมขอบคุณครับ